ถ้าให้นึกถึงร้านอร่อยย่านบางคล้าก็คงจะเป็นร้านท่าลาดเนี่ยแหละค่ะร้านที่บรรยากาศดีวิวธรรมชาติเดินทางสะดวกมาไหว้พระพิฆเนศองค์ยืนหรือว่ามาไหว้พระที่วัดปากน้ำโจโลก็คงต้องเลยมาทานอาหารที่นี่ค่ะเดินทางมาที่ร้านเนี่ยก็เป็นช่วงเย็นแล้วค่ะเพราะว่าเราอยากได้
แอม
feel กลางคืนร้านจะเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงครึ่งไปจนถึงห้าทุ่มครึ่งเลยค่ะภายในร้านบรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะมองไปทางไหนก็มีแต่ใบไม้สีเขียวที่นี่เขาจะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor เลยค่ะใครไม่อยากนั่งด้านนอกก็สามารถมานั่งด้านในได้แอร์เย็นมากมีห้องบริการจัดเลี้ยงสำหรับใครที่มาเป็นหมู่คณะด้วยค่ะอาหารที่นี่เยอะมากเลยค่ะเรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยพิซซ่าฮาวายเอียนน่ากินมากมาชิ้นเยิ้มๆวางปุ๊บน้องชอปเปอร์ก็หยิบปั๊บเลยค่ะไม่พอค่ะเราสั่งเมนูอื่นมาด้วยแกงส้มแปะซะมาร้อนๆแบบนี้เลยค่ะซี่โครงบาร์บีคิวซอสมะม่วงตำไหลบัวกุ้งมาฉ่ำๆตัวใหญ่ๆอื้อหืออร่อยไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลอันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าน้องชอปเปอร์ชอบมากอ่ะให้ดูบรรยากาศตอนเรานั่งทานข้าวคือถ่ายรูปมุมไหนก็สวยค่ะที่นี่เขามีดนตรีสดมาเล่นด้วยนะคะจะมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะพอเริ่มมืดบอกเลยว่าบรรยากาศในร้านโรแมนติกมากๆถ้าไม่สังเกตนี่เหมือนเจ้าล่มลอยอยู่กลางอากาศเลยค่ะในขณะที่แอมกำลังเดินหามุมถ่ายรูปสวยๆอยู่ก็เหลือบไปเห็นเจ้าเหมียวค่ะน้องสามตัวนี้เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่านะ
สำหรับสายกินสายเที่ยวแบบแอมแอมการันตีเลยว่าร้านนี้ควรค่ากับการมามากๆ
อย่าลืมแวะมาทานของอร่อยกันที่นี่นะคะท่าลาดบางคล้าฉะเชิงเทราค่ะ